ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับถ้วยที่ ยิ่งใหญ่ ใหญ่ยิ่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกในประเทศอังกฤษแล้วก็คือถ้วยพรีเมียร์ลีกจะใหญ่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกยังไงนะ สำหรับถ้วยพรีเมียร์ลีกนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เตะกันเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะจ๊ะก็เตะ เยอะมากเตะเยอะมาก จนคือเตะทุกทีมอะเตะทุกทีมจริงๆนะคะลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลเชลซีแมนซิตี้สเปอร์คือเตะทุกคู่นะคะก็ปิดแมตช์ไปแล้วเตะหัวค่ำด้วย ไม่ต้องมานั่งถ่างตารอกันจนดึกจนดื่นนะคะแชมป์ก็ลอยลำลอยลำแล้วสำหรับ แมนซิตี้ก็คือได้หนึ่งร้อยแต้มนะคะจากที่หวังไว้ร้อยกว่าเนาะก็ได้ร้อยแต้มยังไม่ถึงเป้านะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นแชมป์แบบไร้พ่ายก็ไม่ได้นะคะโดยแพ้ลิเวอร์พูลกับแมนยูไปนั่นเอง แล้วก็ไม่ได้คะแนนที่ทำลายสถิติคือหนึ่งร้อยกว่าก็ไม่ได้นะจ๊ะก็เสียใจด้วยแต่ก็รับถ้วยไปแล้วหล่อๆรับไปหลาย หลายหลายแมตช์แล้วรับล่วงหน้าไปแล้วนะคะ สำหรับที่สองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแปดสิบเอ็ดแต้มนะคะสเปอร์เจ็ดสิบเจ็ดและ แสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลด้วยนะจ๊ะต้อง มารอลุ้นกับเชลซีแต่ผิดคาดนะไม่ต้องลุ้นอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะก็เข้าสู่ที่สี่ ที่จริงเกือบได้ที่สามด้วยซ้ำไปถ้าสเปอร์ไม่พลิกมาชนะนะ ลิเวอร์พูลจะอยู่ที่สามนะคะแต่สเปอร์ก็ยังอยู่ top four เหมือนเดิมก็ได้โควต้าไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะลิเวอร์พูลในกรณีที่เตะกับมาดริด จะแพ้หรือชนะก็ปีหน้าก็ยังได้มาแข่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรต้องให้ลุ้นอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับเชลซีที่ห้าเล่นได้น่าผิดหวังมากนะคะวันนี้จริงๆเอ่อไม่เหลือเค้าโครงของแชมป์เก่าอ่ะพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นิดเดียวฤดูกาลนี้ถือว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะจบที่ห้านั่นเองนะจ๊ะ โดยปิดแมตช์นัดสุดท้ายได้อย่างประทับใจเล่นตาตึงใจมาก แพ้นิวคาสเซิลถึงสามลูกอ่ะลูก คือเล่นไม่เหลือ อะไรเลยอะทำไมอะทำไมอะทำไมอะ แพ้นิวคาสเซิลไปนะจ๊ะส่วนสเปอร์ก็ เฉือนชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป ห้าสี่ นะคะ คืนก็ไม่มีอะไรมากลิเวอร์พูลชนะไบรตันไปถึงสี่ลูกนะยิงครึ่งแรกสอง ครึ่งหลังอีกสองนะจะเป็นสี่โดยซาร่านั้นพ่วงตำแหน่งดาวซันโว ของฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด นะจ๊ะ เขาคือ Man of the Year เขาคือที่สุดแห่งที่สุดของปีนี้นะจ๊ะไม่ว่าจะรางวัลอะไรใดๆก็ต้องยกให้ซาร่าแต่เพียงผู้เดียวนะมาเพื่อแก้การปวดหัวของโจเกนคล็อปจริงๆปีนี้ถ้ามีประทัดสักพันลูกจะซื้อมาจุดหน้าบ้านแล้วก็ จุดให้ซาร่าจริงๆเราไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่ เรารักเขาอ่ะเขาน่ารักเขาคือนะ ที่สุดแล้วปีนี้ต้องยกให้ซาร่าและ ปีหน้าก็ยังจะเป็นปีของเขานะอาจารย์เจี๊ยบฟันธงว่าปีหน้าซาร่ามาแน่ มาเน่ก็ยังอยู่ใช่ไหมเฟอร์มิโนอยากถามเฟอร์มิโนว่าใช้ยาสีฟันอะไรอ่ะ ฟันขาวมาก <laughs> เหมือนนางไปครอบฟันขาวมาไหมเฟอร์มิโนฟันฟันขาวผิดมนุษย์นะจริงๆแปลกมาก ก็ยินดีนะคะขอแสดงความยินดีกับ เชลซีด้วยที่คุณนั้นได้โควต้าไปเตะยูโรป้านะคะ ซึ่งเป็นโควต้าที่ไม่มีใครอยากได้ ไม่รู้ก็แสดงความยินดีกับเชลซีเพราะว่าอาร์เซนอลไปรอแล้วนะคะอาร์เซนอลจองจองซาลายูฟ่ายูโรป้าลีกรอตั้งนานแล้วนะ แสดงความดีใจกับเชลซีด้วย ถ้านัดที่แล้วชนะเลยนัดที่แล้วชนะนะและนัดนี้ยันแค่เสมอก็ยังได้ที่สี่อยู่นะไม่น่า โอ้โหนี่คือทีมแชมป์เก่าเนาะดีใจด้วยกับโควต้ายูโรป้าลีก ปีนี้เล่นไม่ดีเท่าที่ควรว่ากันว่านะคะปีหน้าลิเวอร์พูลคือเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกนะถ้ายังคง ฟอร์มนี้นักเตะยังคงเป็นชุดนี้นะซาร่าเฟอร์มิโนมาเน่นี่นะ มีโอกาสที่จะได้แชมป์ พรีเมียร์ลีกเลยจริงๆไม่อวยไม่อวยเราดูตามฟอร์มอ่ะจริงๆซูซีซูซีแมนยู ถ้ายังเป็น เอ่ออีลุงมูอยู่แล้วก็ยังเล่นแบบนี้นะกล้ากล้ากลัวกลัวบัดบัดอุดอุดนะไม่มีทางได้แตะถึงแชมป์นะ เล่นหวังผลแต่ว่าแพ้ทีมท้ายตาราง ได้อุบาทไม่อยากพูดคำว่าอุบาทชาติชั่วเลยอ่ะมันไม่ดีได้ทุเรศทุลังมากจริงๆอย่าหวังถึงแชมป์เลยปีนี้ได้ที่สองก็บุญศีรษะมากแล้วนะคะ แล้วก็ แมนซิตี้ถ้ายังคงเส้นคงวาก็ยังต้องให้เขานะเพราะเป็นแชมป์เป็นทีมหนึ่งเดียวที่สามารถ รักษาฟอร์มไว้ได้คงเส้นคงวาที่สุดในพรีเมียร์ลีกก็คือที่สุดของที่สุดและปีนี้ก็สองถ้วยนะคะพรีเมียร์ลีกกับคาราบาวครับ แมนยูจากแชมป์เก่านี่ตกรอบได้ทุเรศทุลังที่สุดนะคะปีนี้เหลืออีกถ้วยหนึ่งนะคะ สำหรับแมนยูกับเชลซีก็คือ เอฟ เอ ครับนะคะในวันที่สิบเก้านี้นะจ๊ะ ก็คือถ้วยสุดท้ายแล้วที่จะได้ลุ้นนะ เชลซีถึงจะได้ไปเตะยูโรป้าถ้าวันที่สิบเก้าเอาชนะแมนยูได้ก็ได้หนึ่งถ้วยการันตีความหล่อคือ เอฟ เอ ครับถ้วยเก่าแก่ที่สุดถึงจะเป็นถ้วยเล็กแต่เป็นถ้วยร้อยกว่าปีอ่า แมนยูก็หวังถ้วยนี้มากเช่นเดียวกันนะถ้าไม่ได้ถ้วยนี้ มูรินโญ่ควรพิจารณาตัวเองแล้วลาออกจริงๆไม่ควรโทษเด็กเก็บบอลหรือโทษ เอ่อนาฬิกาโทษคนดูโทษ เอ่อกองเชียร์ว่าโหเสียงดังไม่เพียงพอคุณไม่ควรโทษใครแล้วปีนี้ถ้าไม่ได้ถ้วยอะไรเลย คุณควรโทษตัวเองแล้วลาออกนะออกไปเลยหาคนใหม่มาไม่ต้อง นู่นนี่นั่นนะ ว่าเจแวนอำลาฤดูกาลนี้ไม่สวยเท่าไหร่ แต่มูรินโญ่ถ้าไปตอนนี้ยังจะดูดีนะดูดีอยู่ไม่น่าเกลียดเท่าที่ควร ไม่ต่างอะไรจากเดวิดมอยหรือ อีลุงอะไรนะ ไม่ต่างอ่ะไม่ต่างมูรินโญ่ไม่ต่างเลย ไม่มีอะไรให้เราตื่นเต้นไม่เหลือเค้าโครงความเป็นแมนยูผู้ยิ่งใหญ่อ่ะจริงเราพูดได้ไม่เต็มปากเลยปีนี้ว่าเราเจ๋งอ่ะ ถ้าไม่ได้ถ้วย เอฟ เอ ครับ เราจะไม่กล้าพูดอะไรเลยนะคะ ดูลิเวอร์พูลเป็นตัวอย่างนะเขายังไปชิงแชมเปี้ยนลีกนะจ๊ะอ่าเขามีทีมเวิร์กที่น่ารักเขามีแฟนคลับที่ไม่เคยโห่ใส่ โห่ใส่นักเตะของเขาอะจริงๆแม้โจกินคอปจะ ผีเข้าผีออกบ้างเขาก็ support ตลอดเวลานะคะอยากปรบมือให้ปีนี้เป็นปี เอาแค่ช่วงครึ่งหลังนะ ไม่ใช่ตลอดทั้งฤดูกาลถ้าตลอดทั้งฤดูกาลเรายกให้แมนซิตี้ถ้าครึ่งหลังหลังจากพักฤดูกาลแล้วเปิดครึ่งหลังเรายกให้ลิเวอร์พูลคือที่หนึ่งนะคะ แมนยูก็คงเส้นคงวาลุ่มลุ่มดอนดอนขึ้นขึ้นลงลงตั้งแต่ต้นถึงท้ายไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะจ๊ะ ก็ มารอดูวันที่สิบเก้านะคะว่าจะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้หรือเปล่าถือเป็นถ้วยสุดท้าย เป็นถ้วยปลอบใจถ้าใครได้ระหว่างเชลซีกับแมนยูก็กอบกู้หน้าตาชื่อเสียงให้พอประทังชีวิตไปจนถึงฤดูกาลหน้านะคะรอไม่นานรอไม่นานตารางเตะก็มาแล้วนะคะ ยี่สิบหกเดือนเจ็ดเจอมิลาน แล้วก็เปิดแดงเดือดอย่างรวดเร็วนะคะในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดนะตีสี่ จะอยู่รอดูยังไงคงต้องหลับแล้วตื่นมารอดูอย่างนี้หรอ วันที่หนึ่งเดือนแปดก็เจอมาดริดเลยถ้วยนี้คือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า ไม่ได้ยังไม่ได้ระบุแจ้งถ้วยนะคะก็รอ จบฤดูกาลนี้แล้ว ค่อยว่ากันใหม่เดือนเจ็ดนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะระหว่างพักฤดูกาลก็จะมีข่าวการซื้อขายนักเตะการออกการอะไร มาเรื่อยๆนะคะมีอะไรก็พูดคุยกันข้างล่างด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะจ๊ะไม่ต้องมาถามว่าพี่เป็นกระเทยหรือเปล่าพี่เป็นผู้หญิงค่ะเพียงแค่เป็นอารมณ์ประมาณนี้เฉยๆเป็นสตรีตั้งโดยกำเนิดนะคะไม่ต้องถามว่าตัดหรือยังเฉาะหรือยังไม่มีนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ